ครับ ก็สวัสดีนะครับ มิตรรักแฟนแปลงของ CUSTOMIZER'Ed นะครับ วันนี้ก็จะมานี่นะครับ เครื่อง NSR สองร้อยห้าสิบ นะครับ ซื้อมาเมื่อชาติที่แล้วนะครับ ออกใบ อินวอยนะครับ ชื่อผมเลยครับผมนะครับรถคันนี้ นี่ครับ เครื่อง เครื่องตัวเดียวคาบูมีห้าลูกนะครับ ตัวนี้ ส่วนอันนี้เป็นชุดหน้าของคันนี้นะครับ เป็นล้อ สามจุดห้า ใส่กับโช้คที่ผมแปลงนะครับ อันนี้เป็นเป็นดิสเดี่ยวที่เอามานะครับ อันนี้ก็ใส่เอาทรงก่อนนะครับ ไฮไลท์ก็อยู่ที่โครงเรานี่แหละครับ ที่เราทำนี่นะครับ โครงที่เราทำก็จุดยึดนะครับ นี่เห็นจุดยึดไหมครับนี่จุดยึดนี่นะครับ จุดยึดโอ้เท่นะครับ เหล็กนี่นะครับ นี่จุดยึดล่างบนนะครับ นี่ ไม่ต้องดามนะครับ เพราะว่าเชื่อมโคตรพ่อโคตรแม่แข็งเลยนะครับนี่ลูกพี่ครับลูกพี่ผมลูกพี่ผมครับ ตัวนี้ก็ตัดนะครับนี่ตัวนี้ก็ตัด ตัดเพื่อจะหลบนะครับ เนี่ยหลบเนี่ยตัดตัดเพื่อจะหลบขาเครื่องนะครับ นี่ ส่วนตรงนี้นะครับทำเป็นแบบว่าให้มันถอดออก เพราะว่าเวลาเราห้อยเครื่องอ่ะมันมันแกะลำบาก ตรงนี้มันแกะลำบากนะครับ ส่วนตัวนี้ทำแบบฟิกตายตัวนะครับ นี่นะครับ ฟิกตายตัว ด้านหนึ่งออกได้ด้านหนึ่งออกไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบูลูกยางขาดมาแล้วครับ ช่างแมงครับ เดี๋ยวค่อยหามาใส่เราใช้ของเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนประกบนะครับ ทุกตัวมีลูกยางหมดนะครับนี่ทุกตัว ทุกตัวเนี่ยมีลูกยางหมดนะครับ ก็ดูทรงนะครับ ดูทรงนี่ครับ ใครคิดจะวางเครื่อง เอ็น อาร์ สองร้อยห้าสิบ ในโครงของอ่าตัว เอ็น เอส อาร์ Pro Arm นะครับ ชมได้เลย โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง CUSTOMIZER'Ed ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนที่ทำสีเสร็จเรียบร้อยกับใส่เครื่องนะครับ
กดไลค์กด